คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
นะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวด แอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นได้ชมไปพร้อมกันนะครับก็รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับผมเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดาจดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปจะกระจุดเสี่ยงโชคนะครับผมในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสัง มหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพลังก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับผมบารมีนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ขอ บุญบารมีนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลนะครับให้เลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้าน เอฟ ซี พี่น้องเห็นแต่ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปสำหรับแอดเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิป สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องชอบแนวทางเลขธูปบารมีเอาเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผมเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ